ช่วงนี้กลับมาพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าครับเหตุที่คนร้ายเข้ามาแล้วก็นำเด็กอายุ2 ขวบออกไป แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับล่าสุดนะฮะตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาได้ติดตามในเบื้องต้นนะฮะไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดตอนนี้ทราบเจอตัวแล้วครับมีผู้ต้องสงสัยที่ร่วมกันก่อเหตุนี้3 รายด้วยกันครับ ความคืบหน้ากรณีเด็กชายอายุ2 ขวบ 7 เดือนครับ ที่ถูกคนร้ายอุ้มไปจากที่นอนภายในบ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่หมู่ที่1ชุมชนเขาแดงที่สงขลา แล้วก็นำตัวไปทำร้ายร่างกายมีการใช้ไฟเนี่ยจี้ตามตัวแล้วก็ใบหน้านะครับก่อนที่จะนำเด็กไปทิ้งไว้ริมทะเลเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่8 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งคุณแม่เนี่ยบอกว่านี่เป็นครั้งที่2แล้วที่ลูกชายเนี่ยโดนอุ้มไปทำร้าย วันนั้นเราก็นำเสนอถ้าจำกันได้นะครับเหตุการณ์นี้ ล่าสุดครับตำรวจสืบสวนของสภ.สิงหนครครับไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่มีชาวบ้านเนี่ยไปพบเด็กครับเดินออกมาจากข้างทางในช่วงเวลาประมาณสักตี 5ชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยเหลือเอาไว้ได้ครับน้องอยู่ในสภาพคือดินโคลนนี่เลอะเต็มตัวไปหมดนะครับ ก่อนที่ชาวบ้านแล้วก็แม่ของน้องเนี่ยจะขี่รถตามมาพบแล้วก็รับตัวกลับไป
ค่ะ
ทีนี้จากเหตุการณ์นี้ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพการช่วยเหลือของชาวบ้านไว้ได้ทีนี้ก็ไปย้อนดูครับไปไล่ดูกล้องวงจรปิดก่อนหน้านี้อีกครับแล้วก็ไปพบว่าตั้งแต่ช่วงตี 3ต่อเนื่องมาจนถึงตี 5ของคืนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ไปเจอครับ ไปเจอผู้ต้องสงสัยที่ผ่านมาบริเวณนั้นเนี่ย3 คนนะคนแรกเดินริมหาดมา ในมือเนี่ยถือสิ่งของบางอย่างมาดูเหมือนคล้ายๆกับถุงนะ
ครับ
อืม
น่าจะเป็นถุงอะไรบางอย่างนี่คนที่1คนที่2สวมเสื้อสีขาวเดินมาริมถนนครับ
ค่ะ
แล้วคนที่3สวมเสื้อมาคนนี้สวมเสื้อมามิดชิดเลยครับขี่รถจักรยานยนต์เลียบหาดมานี่คือ3รายที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุในช่วงเวลานั้นตั้งแต่ตี 3ถึงตี 5:30เนี่ยนะครับตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการพิสูจน์ตัวบุคคลแล้วก็จะเชิญทั้ง3เนี่ยมาสอบสวนมาให้ปากคำมาให้ข้อมูลนะฮะนี่เป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าปรากฏอยู่ในคลิปแล้วก็เห็นภาพชัดเจน
ครับ
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลานะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปสอบถามกับเด็กแล้วก็คุณแม่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจของทั้งคู่ด้วยนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแล้วก็คุณแม่เนี่ยยืนยันบอกว่า
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดได้ยังไง
อืม
เพราะว่าตนเองก็ไม่เคยไปสร้างเรื่องสร้างราวนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีการจัดฉากทำร้ายลูกนะ
ค่ะ
ไม่รู้จริงๆว่าคนร้ายที่ก่อเหตุต้องการอะไร
นี่สองรอบแล้วนะ
ครับครั้งที่ 2แล้ว
น้องคนเดียวกันนะครับ
แล้วเด็ก2 ขวบเองเนาะตัวเตี้ยอยู่เลยเล็กๆเองนะคะ
ครับ